เดี๋ยววันนี้เรามากินตำมะม่วงกับมะยมกันนะครับผม
เอามะยมมะม่วงมะยมหรือว่าอะไร
เอ้ยพูดผิดอ่ามะขามนะครับ มะขามกับมะยมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู
เอาลาดออก <laughs> ระวังกระเด็นใส่ตานะ
แซ่บสะใจ อ่า นี่นะครับ
กินไหมเนี่ย
ของอร่อยมันอยู่ตรงนี้น่ะ อยากกินไอ้เมี่ยงปลาทูอ่ะ พี่คนนั้นเขาหายไปไหนไม่รู้
ใครอะ
ที่ขายในตลาดอ่ะ อ่ะนะครับ ตอนนี้ล้างมะขามแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะบอกแม่ค้าทำไมไม่ใส่ถุงมืออีก
ไม่เป็นไรครับ อนามัยโลกไม่เข้า <laughs> กรมอนามัยไม่เข้านะครับ เราเราเน้นอร่อย เราไม่เน้นไม่เน้นอนามัยนะครับ
ตำยากมะขามอะ
ตำมะขามแซ่บๆกันไปเลย กินกลางคืนจะเซ็งไหมพี่เจน
ไม่
ไม่น่าเซ็งหรอกเนาะ
มีตู้เย็นไหมโรงงานอะ
มะขาม ฮะ
มีตู้เย็นไหม
ไม่เดี๋ยวสามทุ่มครึ่งก็กินละ ไม่เซ็งหรอก
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่น่าเซ็ง มะยมนี่ล้างแล้วนะล้างมาจากบ้าน
อ่า โอเคครับ ก็มะยมนะครับ
<laughs> เดี๋ยวจะว่าทำไมแม่ค้าไม่ล้างมะยม
ใส่ลงไป ล้างแล้วมะยมอ่ะ ไปเหอะมะยมมันคงไม่ได้มียังมากก็แค่ฝุ่น แซ่บๆกันเลยนะครับ ดู ใครชอบของเปรี้ยวมาได้เลยนะครับ ร้านนี้เอื้ออาทรเรานะครับ ปลาร้าลงไปครับ
ปลาร้าสองสูตรนะร้านเรา
อืม ปลาร้า
นี่เป็นตัว
อ้าว
เป็นส่วน
อ๋อ เอาละขวดนั้นไม่ปลาร้าเหรอ
ปลาร้า
อ๋อ
ปลาร้าต้มกับปลาร้าดิบไง อันนี้น้ำกะปิ
อันนี้เป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ
สูตรสูตรทางร้าน
อันนี้มันเป็นสูตรเด็ดของทางร้านนะครับ ไม่มีใครเหมือนไม่เหมือนใครนะครับใส่น้ำปลาหวานลงไปด้วย
ปลาหวาน น้ำปลาหวานเพราะว่า เราไม่ใส่น้ำตาลปี๊บ
จัดหนักไปเลยครับ พี่เจนใส่กล่องให้ผมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่แน่อาจจะแอบกินเลย <laughs>
อืม
อืม ชวนน้ำลายไหลมาก
อ้าว
อ้าว คนสวย
เด็กมา
คนสวยมาแล้ว
มาออกมา
น้ำลายแตกเลยนะครับทุกคน แซ่บ
โอเค
โอเค
จบกระบวนการ
เสร็จแล้วครับผม
ชิมป่ะ
ไม่ชิมแล้วครับ
ชิมแซ่บ
แซ่บเดี๋ยวไปชิมที่โรงงานเลยนะครับผม บ๊ายบายนะครับผม ถ้าชอบกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามแสบพาเพลินด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ